แม่แอฟโชว์ฝีมือแต่งหน้าให้น้องปีใหม่ขึ้นเวทีงานโรงเรียน เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแอฟ ทักษอร ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เป็นคู่แม่ลูกที่ออกงานด้วยกันเมื่อไหร่เป็นได้เรียกรอยยิ้มจากแฟนคลับไปเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับคู่ของคุณแม่นางเอกสุดเรียบร้อยแอฟ ทักษอร ภักสุขเจริญ กับลูกสาวสุดเก่งน้องปีใหม่วัยเจ็ดขวบล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ลงภาพน้องปีใหม่ในชุดไทยกับการร่วมทำกิจกรรมของโรงเรียนพร้อมระบุข้อความว่า International Day ขอบคุณทีมแม่ๆที่คอยช่วยดูแลฝึกซ้อมให้นะคะงานนี้แม่แต่งหน้าให้ลูกน้อยเองรูปสุดท้ายคือตัวจริงของนางรำ